ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 2 กรกฏาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 48 48 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 13 13 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 213 213 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า